ยาสูบ
โอ้
ขาดไปเป็นยาสูบเนี่ย
กระเป๋า
บ่ขาเจ้าของบ่ดี
เรากำลังบวมแดง
กินยาอักเสบบ่เดี๋ยวนี้
กินแต่เหล้านี่
ไปขออนามัยว่าวันจะไปเจ็บ
หาไปตั้ง เงินคาลีมาให้ได้ช่วงน้ำเด้อ เพีย
ไม่ฮิตแจกกันตัวหรอก
<laughs>
โอ้ย ได้กินอยู่ ได้กินอยู่ พี่น้อง ได้กินอยู่
ยังดี
เอ้ย บ่ได้จังได๋ บ่ได้จังได๋ ครุ่น
กิน กิน กิน
โอ้ย มันดีตัว มันก็ยังดีตัวเนาะ ตามเนาะ
มีอยู่ อยู่ในถังสองตัวอยู่พอดี
นั่น
น่ะมันเหลือ
ตึกไว้เมื่อวานนี่ก็เอา เขาเหนียวๆ ก็เอาใส่
อย่าดิลูก เป็นตาไปเลี้ยงอยู่ป่า
แค่
โทรหาผู้สาว ผู้สาวเลย
สมๆ
เจ้าผู้สาว
เอาเตาอย่างมาเบิ่งอย่างนี้ เอาพุ่นกินพุ่นกินฮ้อนเลยแล้ว ฮอดเวลาจะกิน โอ้ย ต้นนี้นี่เนาะ มันบ่คือกัน เดี๋ยวๆ หาต้นกระท่อม
เดี๋ยวผักบุ้งเต็มอยู่ ออกซะเกิน
เอาหอยมัน ก้อยหอยมัน
สู
มันเหี่ยไง
เหี่ยหน่อย มึงเอาไปว่านเสริมเสียง เสริม
ถือยาสูบไปข่อยนำเนี่ย
เออ ไอ้ปูเราบ่สนใจเพราะปานใดดอกไอ้ปู ได้บ่ล่ะ
มันสิแบบเดียวกันอยู่กับมันเนี่ย เพราะว่าสืบหายใจเขา
ไปเบิ่งเขาตึกปลามันได้บ่
ได้
แสดง เออ เดี๋ยวยายก็มา กินหยัง หิวหยัง
กินข้าวโพดห้องท้อง กินข้าวโพดห้องท้อง
กินข้าวโพด หิวข้าวโพดกับมา มีตาปอกให้
มันดี มันดี
พี่ปาไม่มีการแล้ว
นั่นสารพิษนั่นครับ สารพิษคือกันคือกับมัน
ปะลุง